คนดี ฉันก็ยอมรับว่าฉันไม่ดีสกปรกอะไรยังไง อีพวกสะอาดคนดีมาตามด่ากูอีกแน่แล้วเปิดไลฟ์ด่าเราทุกวันจ้ะ ฉันไม่ได้ไปด่าด้วยนะคะเสียเวลาแต่วันนี้ว่างค่ะอ๋อก็ไม่ด่าอีกอ่ะ เพราะ แม่ฉันถึงจะเป็นคนจีนแต่แม่บอกว่า เราไม่จำเป็นต้องตามคนที่มันทำเรื่องต่ำๆกับเราอ่ะ เพราะมันคนละเกรด อย่างนี้ไปเจอหมาขี้เลือนข้างถนน เห่าก็กระโดดลงไปเห่ากับมันนะสิใช่ไหม คนเรามันแบ่งเกรดกันตรงนี้แหละเกรดของความเป็นคนอีพวกชั้นต่ำและใจต่ำแต่งเรื่องได้ แต่งเรื่องได้หน้าด้าน อีร่างทรงนั่นอีก แหมมานั่งตาโปนแม่อุณาไม่ตาโปนค่ะแม่อุมาไม่ทำมาหาแดกค่ะ จิตอาสาแต่เอาตู้บริจาคมาไว้ค่ะฉันมีสลิป 12,500 บาทค่ะใครไปเช่ามัน ฉันไปเช่าบ้านอยู่กับลูกหมา หน้าด้านแต่เงินนิดเดียวขอโทษทีไปถามผู้จัดการเก่าฉันฉันให้ขอทานมากกว่านี้อีก ชึ อีนี่ต้องแต่งเรื่องทำบ้านน้ำท่วม ลูกฉันป่วยอยู่ค่ะตอนนี้ฉันเคลียร์เรื่องลูกหมดแล้ว จริง ฉันยอมฉันไม่มีเวลาหรอกเพราะฉันมีฝันอย่างอื่น ฉันมีฝันที่ จะมีทุนเที่ยวกับลูกหมา จะมีฝันอื่นอีกตั้งเยอะไม่มีเวลามานั่งตอแหลนะคะใครจะดีก็ดีไปแต่อีคนดีมาตามด่ากูทุกไหลเลยเนี่ยคืออะไรก่อนเดี๋ยวอีเบี้ยวมั่งเดี๋ยวอีแม่อุมาอีนิดอีจิตประสาทมั่งเอาเงินเราไปแท้ๆน่ะ หน้าด้านน่ะน่าสมเพช อะใครอีกหรืออีพาตุ๊ดอีนั่นลูกน้องขอเงินใช้อยู่เนี่ยดูแชทไหม ตอนนี้ยังไม่ว่างค่ะ เพราะในประเทศไทยมีทนายรับผิดชอบค่ะ อีพวกนอกกฎหมาย แต่ฉันมีเรื่องอื่นต้องทำมากกว่าที่จะต้องมานั่งกัดกับอีคนชั้นต่ำพวกนี้จ้ะ เพราะฉันมีฝันอื่นที่พวกแกไม่ได้สำคัญอีเบี้ยวฉันไม่ได้คุยมาปีกว่าแล้วจบนะ มึงยังไม่จบกับกูเพื่ออะไร เดี๋ยวอีพวกตัวชงด้วยมึงต้องการอะไรแน่